มาเป็นดอกยา แค่กันใจแฝง จากแสงที่ห้อย ลอยลิ้มยามราตรีอ่อนแรง ดาวเบาเสีย ประกายหัวใจแฟนแฟน จากความฝัน ที่ไกลมันเกือบเหลือเสียน ย้อนน้ำจะเป็น นักแฟนถึงฝั่งฝัน กันแฟนบ่อยู่ ซอยสู่ชาตินี้คงสิ้นหวัง จะเดินตามโอยฝัน หัวใจได้ดังวันนี้ อยากฝากลำสร้างกับผมวันไหนแม่น้องคนเก่งได้มาเอ็นโบลอนไปสองหน้าว่ากรอน ย้อนมีมวงคุณสุวีระวงกษัตริย์คงขับคุณคนเดียวนะ คุณเหลือล้นกุศลเขาปังกอนดนใจให้พี่น้องว่าเหมือนหน้านายสัง งามจากใจวีระวงศ์ผมขอขอบคุณขอบคุณเด้อ อยากเสียวยังทดแทนน้ำใจของแฟนนอกจากเสียงแคนเสียงลำรับกินวีระวงศ์ทอนั้นลาขอบคุณอีกครั้งกำลังใจให้มา อยากหลอกอยากแก่กันนะหากลำมายืนลำอยู่ห่างก็ฟันไว้แต่เงา เมื่อหัวใจอยากแม่ผมสีเมาเอาแฟนมาเดี๋ยวไหนตื่นตันหัวใจเกิดที่พันละยายนะ มีวันนี้ได้เป็นวีระพงศ์ ดูทุกสิ่งกะยอดมีพี่น้องขอให้อยู่ต่อเชียร์คนเอื้อเฟื้อขันมีต่อวีระพงศ์ขอบพระคุณหลายหลาย จากหัวใจ ชาย คนนี้ ขอบคุณครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณสิ่งปรบมือ ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณพี่น้องทางสกลนคร นะครับที่ใหม่กำลังได้เชียร์แรงใจครับทีมงานศิลปินผู้ไทยในค่ำคืนสุดท้าย นะครับกราบนมัสการ นะครับวัดพระธาตุเชิงชุม นะครับที่โบปาบถิ่นบัวไล่ทีมงานศิลปินผู้ไทยได้มาทำการแสดง3 ปีผ่านไปนะครับเห็นหน้ากันจังหวะย่างล่อครับโควิดเข้ามานะครับทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปหมดนะครับปีนี้ทีมงานศิลปินผู้ไทยนำทีมงานออกมาแบบใหม่จะสุดเจอปีนจองอยู่บอทานทีกระบอกด้วยเครื่องเสียงกับลูกโบเบิร์ดนะครับลุงรู้สึกว่าเครื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วนะครับบรรยากาศวันนี้อาจจะพอสมบูรณ์เต็มที่เพราะฉะนั้นมือ10 นิ้วพอวิกาศรุ่งเรืองกับเป็นรักเป็นแฟนหมอลำนะครับแต่หากว่าศิลปินผู้ไทยมาแสดงอยู่ไกลอยู่ไกลหาไกลกันและเชียร์แรงใจ โดยผลงานชิ้นใหม่นะครับพาตัดออกมาแบบใหม่เป็นที่แบบใหม่ งานโชว์แบบใหม่นะครับรับกับรับเรื่องใหม่ นะครับปีนี้รับเรื่องผาแดงนางไอ นะครับพาทีมงาน นักแสดงมาเมืองสกลนั่งเรือไปอาลาดเกิดมาในชีวิตนะครับก็ได้ไปจักเทีย นะครับไปขอ ในขอพูดอยู่พระธาตุกลางน้ำ นะครับว่าอยากเล่าเรื่องนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับผมมีแนวแลกเปลี่ยนมีแนวมาขออยากเล่าเรื่องผาแดงนางไอให้พี่น้องชาวอีสานทั่วโลกได้รู้ว่านี่คือตำนานรักเมืองผาแดง นะครับศิลปินผู้ไทยยังได้หยิบขึ้นมานะครับแล้วเห็นโชว์ครับนี่มิติใหม่ของลำเรื่องต่อกร นะครับพี่น้องถ้าผู้ใดได้เคยเบิ่งแล้วแต่สิบอกว่านี่คือนะครับเอิ้นว่ามิติใหม่ของลำเรื่องจบรายการโชว์แล้วที่เราสู้ลำเรื่องต่อก่อนเอาลำเรื่องผาแดงนางไอขึ้นมาเลยนะครับยิกฉากแรกขึ้นมาลงไปเมืองบาดาลไปเมืองพญานาคนะครับเห็นโชว์ใส่ไปเสียงสีโบผิดจำลองเป็นเมืองบาดาลทันทีบนพื้นที่แห่งนี้นักแสดงทุกคนแต่งตัวพญานาคหมดและกนาคในตุน10 เมตรส่วนสูงของหัวเพิ่นเนี่ย2 เมตร 60นะครับและกนาคน้อย2 ตัวนี่คือฉากแรกจบจากฉากแรกแล้วน้ำพี่น้องภาคพูดไปเมืองมนุษย์สาโลกขึ้นไปเมืองขอมจำลอง เวทีนี้ให้เป็นเมืองขอมเลยนะครับจำลองให้เป็นเมืองขอมทันทีเพราะว่านะครับเขาอยากให้พี่น้องเห็นว่านี่คือลำเรื่องต่อกรมิติใหม่นะครับไปเสียงสีบพิษเล่นใส่ฉากเล่นใส่เวทีเล่นใส่ลำเรื่องต่อก่อนเพราะฉะนั้นเอาเวลาดีงามเวลาหลายๆจึงเบิ่งกันลำเรื่องเมื่อนี้คือสิบ่ได้เบิ่งดอกแต่ว่าอยากเบิ่งฉากแรกอยู่เอาบักลามาบีบไหมออกมาด่วนๆลูกเวลามาหน่อย ทำให้เป็นประโยชน์นะครับพระเอกชุดขาวๆนี่คอนกิติชัยไล่อมอ้อยนี่เขียวๆนี่บ่าวสดน้ำชัยจากทอมไล่ไดมอนด์บ่าวนกเกิดเน่บ่าวนกกุ้งสาลันอันนี้จักรจันทร์เขียวนะครับพอมาจากป่าสีข้ามมาสกัดอยู่กับพ่อพี่แล้วนะครับจากนั้นพระเอกไม่ทั้งนั้นทั้งพี่กับเป็นพระเอกไม่กับนั่งมาบักลามาลงมาชุดแดงๆนั้นพระเอกแน่นะครับเอาบักลาลงไปนี่โมเมนต์ลงไปอย่างเนี้ย โดนเทียมาหากันเอิ้นว่าตั้งต้นดอกบาต้นหนึ่งโมเมนต์มาเลียไล่เด้อมือสิบนิ้วพระวิกาบลูกจะตักเป็นรักเป็นเพียงเป็นหมอมนะครับเอิ้นว่าทุกบาททุกสตางค์นี่มอบเขาทั้งวัดคือเก่าโอ้4 ปีพอได้เขาจะได้เห็นหน้ากันเนาะพี่น้องก็เพราะฉะนั้นแล้วเชิญชวนพี่น้องร่วมทำบุญเสียงแก้นมาบักลา นี่คือวัฒนธรรม เสียงแก้นกูเสียงล่ำเสียงล่ำกูเสียงแค่ ลำตะน้องกาฬสินธุ์กาติมก้อนหนึ่งเดียวในประเทศไทยก็ว่าได้ศิลปินภูไทยก็ นะครับหมอลำก็หายไปหายไปหรือบจีคณะนะครับในภาคอีสานบ้านเฮา ทำบุญไปน้ำฟังลำไปพร้อม อนุโมทนาบุญเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ พี่น้องอธิษฐานเอาปรารถนาสิ่งใด ขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังปรารถนาเงินไหลน่องทองไหลบ้าอืดอยากจะจน ทำบุญแล้วให้มีเงินร้อยล้านสู้ขู่สู้คน สาธุสาธุสาธุ ละฝนตกห้ำไม่ต้องว่า หน้าเคยดำ เป็นหน้าหวานแต่ปัน
เสียงหน่อย
บ่มีความสัมพันธ์ บ่มีหวานบ่มีเบา ขอแห่งขันไปลงแก่ เอาแต่เงินเป็นพระเจ้าสมัยนี้ต่างแต่หลัง เห็นแต่ไทยเฮือนอื่น ไปหอดเด้อล่ะเด้อยางพูดครับสุดมิกคนละยังคงกลับขึ้นมา แล้วก็อ้อมไปทั้งคุณพี่น้องเขายังอยู่พูนทั้งคุณก็มีทั้งคุณก็มีโอ้น่ะอยู่รอบถนนคุณก็มีเด้อล่ะเด้อ ไปให้กล้วยถึงครับ ฮอดใส่ละ เอาก่อนไหมก็ได้ และศาสนาสองปัญหา
บอกแล้วนะว่าได้จบสั่ง
วัดก็มีแต่หลวงตาเพราะเป็นเจ้าเลยเฝ้าอยู่
เอาบอกไม่เอาทุ่มหน่อย
หายาคูยาสาพระลุมุมแนน แมนทั้งนี้นอนบอกคอยมี
ฟังไปจะได้กับมวน เมนน่ะ ไปจะเข้าเบี้ยมาที่เปิดจมูกกระจก
หยิบต่อผ้าบวชไหม
ไม่พอ
มาเด้อพี่น้องเด้อ ขอเพียงเลยครับ ขอเพียงในป่าแล้วว่าเงินทุกบาททุกตังค์ครับอนุโมทนาบุญไปน้ำกัน ครับครับขอบคุณครับ มันเสร็จรับได้หรือแต่เสียว งานมากพอขอเพียง รับไม่ฟังคัดๆแล้วก็จะฟังเองจังไรจะฟังเด้อ